นี่คุณมัม คุณมัมคุณมัม ปกติคุณไม่ไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บถึงนั้นนะคุณทำอะไร
ผมไม่อยากให้พวกชีกอบ้ากามหื่นกามมาทำกับน้องเขาอย่างนี้
อ๋อนี่ปกป้อง
นี่เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานเลยเนี่ย
ตาไม่เหมือนปาก
ไม่มีไม่เคยเป็นอย่างนั้นสักที
ตาเป็นประกายมากเลย
เดี๋ยวเข้าเกมของเราในวันนี้เลยเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวได้เห็นกัน
ใกล้ๆกับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะความรัก
กติกาเกม3 ช่าของเราในวันนี้แต่ละทีมจะมีโอกาส 4 ครั้งโดยผู้เล่นจะต้องปิดตาส่งตัวแทนมาในแต่ละครั้งเพื่อเลือกจับฉลากว่าจะต้องพิสูจน์กลิ่นจากส่วนไหนของปรัชนีปริศนาเช่นกลิ่นปากกลิ่นตัวหรือกลิ่นหัวจากนั้นต้องพิสูจน์กลิ่นเพื่อเลือกว่าจะบอกรักหรือบอกเลิกโดยต้องบอกรักกับเพศตรงข้ามและบอกเลิกกับเพศเดียวกันได้ถูกก็ได้คะแนนไปเลย
การรักการไล่ขอให้พร่ำพรรณนาหน่อยและมีอาวุธอุปกรณ์ที่จะให้ได้บอกรักให้กุหลาบถ้าไล่จะมีน้ำสาดมีถาดตีมีกระหน่ำเอาให้เต็มที่เลย
กระหน่ำกันได้เลยเต็มที่เต็มที่
นะจับคู่เลือกคู่กันก่อนแล้วช่วยกันเล่นเอาเลือกคู่นะครับมาปั๊บเลือกคนปั๊บไปเลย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 ออกมาเป็น
ครับผม
คู่เรียบร้อย
ตกลงเป็น 2 3 2ใครจะเล่นก่อน
น้องอู๊ดเล่นก่อนค่ะ
เอาวุธก่อนเลือกว่าจะ ได้กลิ่นอะไร
กลิ่นหัวค่ะ
เราจะส่งชุดแรกมาแล้วครับ มาแล้วเรียบร้อยคุณปรึกษากันเองครับว่าจะส่งใครมาคนที่หนึ่งส่งใครมาครับ
เดี๋ยวครับดูเช็คของก่อน
เช็คก่อนแล้วแต่ มานี่เลย มา บอกสองท่านนี้เลย ระดับสวยกริบหล่อกรึบและ กักขระคือ ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรมาแล้ว เอาแล้วครับ เอาละ เอาละพิสูจน์ดีๆ อยู่ที่วุฒิแล้วครับ ว่าจะบอกรักหรือบอกไล่ครับ
คุณใช้ยาสระผมอะไรครับ กินเหม็นเหม็น คุณไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะครับ
ไล่นะเปิดตาเปิดตามาดู ปั๊บ เราลงได้ไปแล้ว1 คะแนนนะครับเอาละ กลับไปกลับไป
โอเคฮะ
มาคนที่สอง
เอา
ใครจะเล่น
สิ่งที่ท่านได้คือ
กิน
กลิ่นตัวค่ะ
ขึ้นและมีหน้าที่ดมอย่างเดียวไม่ต้องขยับอะไรผู้ที่มาขอมาอยู่ใกล้ๆหน่อยนะฮะมาอยู่ใกล้ๆเลย มาอยู่ใกล้ๆเลยครับมาอยู่ใกล้ๆ เอาดมครับห้ามจับนะฮะห้ามจับ ห้ามจับ ดมครับดม ดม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 ได้
บอกได้คำเดียวว่าผ่านศึกมาหนัก
ลองอันนี้ลองนี้ เจ้าพรรณนาว่าอะไรเมื่อได้กลิ่นนี้
แถวบ้านเรียกกลิ่นเมื่อกี้เป็นกลิ่นที่หึนมาก ฉันอยากมีลูกกับเธอ
มีลูกกับเธอเลยเหรอ
อยากมีลูกกับเธอ โอ้ย บอกคำเดียวว่าตอนนี้ จมูกฉันไม่ไหวแล้วจริง ฉันรักเธอ
ปอดตามาเป็น เพศตรงข้ามนะฮะได้ไปอีกหนึ่งแล้วนะครับ
ตัวก็แล้วตัวก็แล้วนะตอนนี้เคว้นเคว้น ปาก
ทั้งหมด4 คนนะครับ โอเคโอเค แล้วแต่ แล้วแต่ อยากจะบอกอะไร
ผมจะบอกว่าถ้าคุณตามหารักแท้นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วครับ
เปิดตาเป็น
ไม่เกี่ยวเกมจบเกมแล้ว
จบเกมแล้ว
จบแล้ว
เสร็จงานแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ยังไม่รู้จักกันเลยเขาเป็นใคร
เป็นนางงามผิวสวยจากเวที Miss Thailand World ปี
แม่
เหลือเกิน
ไม่เคยขยันอะไรอย่างนี้เลยมา
เกรน ปาก
เอาละ
กลุ่มมะกลุ่มมะกลุ่มมะ
บอกคำเดียวตอนนี้หนูกั้นหายใจค่ะ เครื่องในเขาพัง ต้องมีคนดูแล ไม่ใช่ดูแลเฉพาะร่างกายแต่ตุ๊กกี้จะดูแลทั้งหัวใจ
อ้าวเปิดตามาดูเป็น
เธอนะ
โอ้โหครั้งนี้4คนเลือกถูกหมดเลย
เลือกถูกหมดเลย
เพศตรงข้ามได้นะฮะเพศที่ไม่ใช่ไล่ได้ด้วยหมด
เมื่อกี้พี่หยอก
เอา
มัมเลย
เอามา
กินตัวค่ะ
กินตัว เรามาพบกับ5คนต่อไปก่อนเชิญออกมาเลยครับ เอาละเรื่องราวของกลิ่นตัวใช่ไหม จัดมาหนึ่งนะกลิ่นตัว จะให้ดมส่วนไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลย
เปิดนะ1 2 3
รู้สึกไงบ้างเห็น
ชัดไหม
คิดว่าลักษณะเป็นไง
ขออีกทีดิ
1 2 3
เดี๋ยวพอแล้วมันต้องมีอุปสรรค
เหมือนมันมีสองกลิ่นแทรกกันอยู่ ขออีกทีให้เขายื่นมาเขายื่นมาเองยื่นมาเอง
ยื่นมาเองยื่นมาเอง
ผมอยากบอกว่า
โอ้ขา
ผม อยากเลิกกับเมียว่ะ สามดอกกำลังงาม โอเคผมเปิดตาแล้วนะ
ตาแล้วก็จัดการเลยจะทำอะไรก็ทำนี่ ขอไปหน่อย
ค่ะ
เป็นใครคะหนูเป็นใครคะ
ก็เป็นนักศึกษาปกติค่ะ
ไม่ต้องไปเสียงอย่างงี้ทุ่ม
ชื่อเห็นไหมอยู่นิ่งๆชื่ออะไรเอาแบบ
นาย
นภศร
นายนภศร
กี่ดอกนะจัดมาคุยกับน้องเขา
ไอ้สอน ชื่ออะไรครับ
ชื่อโนบค่ะ
ไอ้นบ
เคลียร์เลยนบ
ขาวก็ได้พี่
ขอบคุณด้วยนะไม่ได้นะถือว่าไม่ได้นะครับ อะไรเป็นอะไรเหมือนกันกินเลยครับ
โอ้แอร์โชคดีได้กลิ่นหัวค่ะ โชคดี
โอเคปิดตาปิดตาดมอย่างเดียว อยากจะพรรณนาว่าอะไรครับ
ถึงแม้กลิ่นหัวเธอจะชั่วมากๆ ไปสระหัวเธอไปไม่เอาไม่เอา
ไปเลยไปเลย โอ้โหได้ไปหนึ่งคนได้ไปหนึ่งคนโอเคกลับไปหนึ่ง กินอะไรครับเอาละ เอาละ
แล้ว
เอาละส่งกลิ่นปากมา
สะดุ้ง
แล้วแต่คุณหม่ำ
ยืนมาใกล้ๆดิเอาหัวลงมาดิ มาทำไม
ไม่มีสิทธิ์พูด
มาทำไม เอามาเลย
เปิดตาเปิดตา
จะบ้าเลยทับพาให้ตายสิวะเฮ้ย
อ๋อเป็น
โอ้หน้าตาดี
โอเคโอเคโอเคมา สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
กรีด ตัว
กลิ่นตัวเอาละระดมกลิ่นตัวของตัวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะยื่นอะไรยังไงมาให้ดม เฮ้ย กลิ่นแบบไหน
หอมเหมือนครีมเหมือนครีมกลิ่นของผู้หญิงอะไรเงี้ย เธอกับเราก็คงจะต้องแย่งผู้ชายเหมือนกันเพราะฉะนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรที่ฉันจะเก็บเธอไว้
ไล่เลยไล่เลย
เพราะว่า เธอต้องออกไปเธออย่าแย่งผู้ชายฉันนะออกไป
เปิดตาเปิดตาเปิดตา ออกมาเป็นโอ้โห
สวยๆก็สวย สรุปแล้วได้3 คน3คะแนนค่ะ
ได้ไปนิดเดียวแค่จะกินอะไร
อ้าวพี่โดงได้กลิ่นปาก
โอ้ กลิ่นปาก5คนนะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับมา โอเคพร้อมนะพร้อมนะ กลิ่นปากเชิญเชิญ
แผ่ว
รู้สึกไงบ้างครับ
เสียดายผมมีเมียซะแล้ว มันไม่น่าเชื่อนะว่า เหมือนเราจูนเข้าหากันได้อะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะ ผมให้คุณเพราะผมรักคุณ
กอดเลยกอดเลยเปิดตาเปิดตา เปิดตา โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ตกลงคนแรกถือว่าไม่ได้นะครับไม่ได้ครับขอบคุณเดี๋ยวเรากลับไปใหม่ก่อน
กลิ่นปากไปแล้วแล้วตอนนี้เป็นกลิ่นตัว
ตัว ดมได้ครับดมไปเลย
หน้าพี่เหลือ
ผมให้กุหลาบเธอ
เดี๋ยว ถอน ตาเอ๋โอ้โห มอบเลยมอบเลยมอบเลย มาคุยกัน
อุ้ยเอาแล้วเว้ย
ผมเป็นเรื่องแล้ว
นายพงศทัศน์ค่ะ
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยไอ้พงเพื่อนรัก เอ็งสบายดีเหรอไอ้พงษ์
ถือว่าไม่ได้นะถือว่าไม่ได้นะครับไม่ได้ครับขอบคุณ
เขาโดนกลิ่นตัว
กินตัวเอามา เตรียมตัวส่งมาส่งมา กินนี่ไม่เกี่ยวกินนี่ไม่เกี่ยวกินน้ำลอกไม่เกี่ยว
มันเอาติดจมูกเลยเนี่ย
จะเปลี่ยนส่วนไหนก็แล้วแต่เลยนะฮะได้หมดเลยจะส่วนไหนได้หมดเลย
ชาติหน้ามีจริงแล้วก็ ผมอยากจะบอกรักคุณนะครับผม
อ้าวชาตินี้ ไม่แต่ชาตินี้เพราะอะไร
ชาตินี้
ผมมีครอบครัวแล้วครับ ผมรักคุณถ้ามีโอกาสชาติหน้าเราขอเป็นคู่ชีวิตกันครับ
เปิดตาครับ
ดู
ยืน
แสดงว่ากลิ่นมี
สามคนไม่ได้เลยอ่ะออกมาเป็น
กลิ่นปากค่ะ
เดี๋ยว
โอ้โห ของใครวะเนี่ย
อย่าเปิดอย่าเปิด อย่าเปิด
ปวดหัวเลย
มันขึ้นสมองเลยพี่ตั๊ก โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ดูเลย
ครับปิดตาด้วยนะ
โอ้แท่งไม่เอาน่ะ
โหพี่เองมั้งยืนตรงนี้พี่เอง โดนพี่เอง
นี่แหละแท่ง โอ้ไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
โอเคครับโอเคครับ
ติดอยู่ซอกจมูกเลยอ่ะ โอ้
ใจ
โอเคโอเคเอา
ผมพูดได้ไหม
ได้
เกิดมาทำไม
แล้วแต่เป็นเรื่องความรู้สึกของเรา
เกิดมาเพื่ออะไร มาจากดาวไหน นี่แฝงตัวเข้ามาเหรอ แฝงร่างมาใช่ไหม ไปซะถอดหัวไปกินอะไรซะ
ถอดด่าเลยถอดด่าเลย
ถอดด่า
ไปเลย
พี่ว่ากลิ่นมันปนกัน กลิ่นมันปนกันอ่ะ
มันกลิ่นแรกอะใครก็ไม่รู้เนี่ย
ผมไปเพี้ยนจะกินอะไรไม่รู้
นั่นแหละมันเพี้ยนนี่ไอ้กลิ่นแรกมันมาแทรกซ้อน
พี่ขอตัดถาม
ชื่อโกโก้ค่ะ
น้องโกโก้นะ
เป็นรองอันดับหนึ่งมิสไทยแลนด์เวิลด์
รองอันดับหนึ่งเลย
แล้วไปไล่เขาไปเกิดไหน เอาละตกลงไม่ถูกเลยนะครับ
คุณค่ะ
สรุปคะแนน
รอบนี้เป็นของคุณ